พี่น้อง พี่น้อง บักเขียบ บักเขียบ พี่น้อง โอ้ย เปียก บักเขียบแตกแล้ว บักเขียบ นี่ มันแตกแล้วพี่น้อง มันแตกแล้ว เอ้ย มันแตกแล้ว เห็นบ่เนี่ย มันแตกแล้ว บักเขียบ บักเขียบน้อยหน่า บักเขียบน้อยหน่าพี่น้อง นี่มันแก่แล้วพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง นี่ คักบ่พี่น้อง บักเขียบ บักเขียบพี่น้อง บักเขียบเมืองนอกพี่น้อง โอ้ย น้อยหน่า ต้นน้อยๆ นี่ก็ดกดกพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง ให้เบิ่งชัดๆ นี่ มันแก่แล้วบักเขียบ สุดยอด สุดยอดพี่น้อง เบิ่ง ต้นน้อยๆ นี่แหละพี่น้อง ต้นน้อยๆ นี่ เบิ่งอันนี้ เบิ่ง โอ้ย มันสุกแล้ว อันเพิ่นบอกให้พี่ใบมาเก็บพี่น้อง นี่ มันสุกแล้ว สุกแล้ว พี่ตุ้มเอ้ย มันแตกเบิดแล้วนี่ เห็นบ่ คักบ่หน่วยนี่ เดี๋ยวสิเด็ดหน่วยนี่อยู่ นะ บักเขียบเนาะ บักเขียบ คักบ่บักเขียบ นี่ ก็ถ้าภาษาฝรั่งเพิ่นเอิ้นหยังนี่ ฟรุตสตาร์บ่ ใช่ไหม ฟรุตสตาร์นะคะ บักเขียบ